กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับไฟเยอร์นักกดโน1เช่นเคยนะครับ วันนี้มาพบกับเกม Mahjong Ways2 นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ทุนเบาๆเนาะ 1,000 นะครับ ไปลุยกันเลยครับผม วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ ไปเลย อย่าลืมนะกดสูตรเทอร์โบกันด้วยนะครับ ไหลต่อแล้ว ไป โอเค แม่วันนี้ไม่ค่อยแตกเลยนะฮะ อ๋อ มาแล้ว โอเค อ้าว ไหลต่อ นั่นไงพอพูดปุ๊บไหลเลย สุดยอด ไป โอเคครับ วายมา ไม่มีตัวเชื่อมนะ อ้าว วายมาอีก อ้าว ต่อ มีวายต่อ อ้าว ไหลอีก มีวายมา เอาเต็มกระดานเลยทีเดียว เอาอยู่ๆก็ได้รางวัลก้อนโตกันเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ไป โอเค วายมาอีก ไหลต่อ จังหวะนี้ไหลอีก วายมาอีก แหม เอาอยู่ๆก็เข้า free spin เฉยเลย โอเค ไป วายมา ต่ออีก โอเค มีวายเชื่อมต่อ เอา วายใหญ่เลยคราวนี้ ไหลอีกคูณ10แล้ว โอเคครับผม ไม่ถึงกับแย่นะ 5 ครั้งสุดท้าย 3 2 ไหลมาหน่อยไหม 1โอเค 500นะครับ ก็ยังดีนะครับ ไม่แย่นะ ไป โอเค วายต่อ เอา มาอีก มีวายมาเชื่อมอีก โอ้ย เต็มกระดานกันเลยทีเดียว ไหลต่ออีก เอาไหลไม่หยุดแล้ว ไหลต่ออีก เอาวายมา วายมาอีก โอ้โห 700 กว่ากันเลยนะครับ คุณผู้ชม สุดยอดเลย ไปต่อกันเลย ปึ๊บ วายมา ไปอีก
东园一点红，
โอ้โหเต็มกระดานกันเลย อีก696นะครับผม โอ้โห แม่ บทจะไหลก็ไหลดีจริงๆนะคุณผู้ชม ฮึบ ไหลอีก วายมาโหวายมาเพียบ โอเค แม่ มาเรื่อยๆเลยนะครับ ฮึบ มาอีก เอาวายเข้า วายมาอีก ไหลต่อ เอาโหวายใหญ่มา แม่เสียดายไม่มีตัวเชื่อมนะครับ วันนี้นี่ค่อนข้างที่จะแตกโอเคเลยนะ จากแรกๆเนี่ย ไม่ค่อยเข้าเนาะ เอามาอีก วายมาต่อ ไหลอีก เอาเต็มกระดานเลยคราวนี้ สุดยอด มาอีก เอามีฟรีเกมมา สุดยอดเลย แม่ บทจะเข้าก็เข้าเลยนะเนี่ย วายมาอีก ไหลอีก มีวายมาเชื่อมกันแน่ๆ โอเค วายมาอีก ไหลมา ยังได้อยู่นะ โอเคครับผม ไปต่อกันเลย เอามีวายเชื่อมอย่างนี้ ไหลอีก โอ้โห หน้าใหญ่มา ไหลอีกไหม โอ้ย สวย แม่ บทจะไหลก็ไหลดีจริงๆเลยครับ มาจองเนี่ย เอาหน่อย โอ้โห เต็มกระดานกันเลยคุณผู้ชม โอ้โห ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กันเลย โอ้โห 744 เลยนะ 852 นะครับ ลุยกันต่ออีก3ครั้ง 2ครั้ง มีไหลอย่างนี้มีวายแน่นอน โอ้โห เต็มกระดานอีกแล้ว ลิ้นพันเลย สุดยอดกันเลย 1ครั้งสุดท้ายครับผม สุดยอด แม่รอบนี้ได้มา 2,000 กว่ากันเลยนะ free spin รอบนี้ มาเราเพิ่ม bet กันเป็น 60 แล้วกันนะครับ เนาะ ไป
红中。
เอามา โอเค มีวายมา เชื่อมต่ออีก สวยงาม เอามีวายต่อ ไหลอีกไหม เอาวายต่อ ไหลอีก เอามีวายเชื่อมอีกไหม เอามาอีก สวยเลย เอามาหน่อย
八万。
โอเค
白板。
วายต่ออีกเชื่อม โอ้โห เต็มกระดานกันเลยทีนี้ มาอีก เต็มกระดานอีก โอ้โห เต็มกระดานอีก สวยครับผม โอเค วายมาเชื่อมอีก แม่นึกว่าจะมีไหลต่อนะคุณผู้ชม
八万。
โอเคเลย ไหลไหม ตัวใหญ่มาหน่อย
白板。
ตัวใหญ่มาหน่อย ไหลมาอีก โอเค สวยครับ ได้อยู่วันนี้ โอ้ยวาย3ตัว ตัวใหญ่มาเต็มกระดาน โอเคแล้วครับคุณผู้ชมก็วันนี้พอหอมปากหอมคอแล้วนะครับเนาะก็ทุน 1,000 ได้มาทั้งหมด 6,400 ก็รวมๆแล้วกำไรมา 5,000 กว่าเลยนะคุณผู้ชม ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมดูใต้คอมเมนต์กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
大家小心，我听牌了。